สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้แฟนเพจอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ และทางยูทูบช่อง Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านบัวหุ่ง ตำบลบัวหุ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ พามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นยามมองนะครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ขึ้นเรือมานำเพิ่นเลยนะครับ มื้อนี้ขึ้นเรือนำเพิ่นมายามมองครับคุณผู้ชมครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ติดหลายครับพี่น้องครับ มอง ถือว่าติดดีครับมองนี่ มองนี่เขาเอิ้นว่ามองจักเซนก่อครับเนี่ย
มองซิ่งครับ
มองซิ่ง 4 เซนกว่าบ่เนี่ย
มองสามทาง
เป็นหยังคือเอิ้นจังซั่นครับ
สามขนาด
โอ้ มันมีอยู่สามขนาดนำกันบ่
แม่น
คือว่าคันขนาดใดก็เข้ามาก็ติดได้คือกันแม่นน่ะ
ครับ เขาได้ผ่านเสร็จไปเลย
เพิ่นว่ามองซิ่งมีสามขนาดเพิ่นว่านะครับ
มองซิ่งอยู่บ้านหนองกกครับ มองซิ่งเนี่ยด้ามละ 500
บ่ ขายอยู่บ้านหนองกกบ่ครับ
ครับ เขาซิ่งขาย
โอ้ เป็นแพเลยพี่น้อง อุ้ย คือติดหลายแท้ ป๊าด สุดยอด สุดยอด โอ้ ติดหลายแฮงครับพี่น้อง พี่ทั้งพี่เพิ่นกัด โอ้ บักใหญ่ๆ นี่ละ นี่ละ
เดี๋ยวสิเรียงขนาดไว้ให้
เออ โอเค เรียงขนาดใหญ่ๆ ไว้เพิ่นว่า นี่แหละครับ บักใหญ่ๆ สลิด สลิดใหญ่ๆ นี่ก็แม่นครับ กำลังปลดอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง นี่แหละ อยู่บ้านบัวหุ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ บ้านบัวหุ่ง ตำบลบัวหุ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่านมาดูวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ ทางด้านหลังนี่ก็เป็น นี่ก็วัดศรีสุมังบัวหุ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ปลารู้สึกว่าสิติดอย่างหลายเลยครับพี่น้อง พู้นเป็นแพเลยครับทางหน้าพู้น โอ้ย
ยก หญ้าครับ หญ้า
ยกขึ้นมาบาดใดนี่หญ้าเลยเพิ่นว่านะครับ เต็มเลย นี่ นี่ละ นี่ละ สลิดนี่เรียงราบซาบไว้แล้วพี่น้อง เอาเพิ่นว่าสิเอาไปก้อยเด้อพี่น้องบาดนี้
ค่าขนาดให้เบิ่ง
อื้อหือ สุดยอด สุดยอด โอ้ แต่ว่าติดหลายอีหลีเนาะครับเนาะ ติดดีเนาะ ปกตินี่หม่องหน้าบ้านบัวหุ่งทุกปีมันน้ำท่วมหลายๆ จังซี่บ่ครับ
ไม่เคยมีครับ
บ่เคยมีเลยบ่ครับแบบนี้
ในรอบ
รอบ 100 ปี
มากกว่า 50 ครับ
ว่า คือว่าเฮาบ่เคยเห็นที่มันสิมาน้ำหลายๆ แบบนี้เลยเนาะ
ครับ ถามปู่ถามย่า ลาวก็ว่าลาวบ่เคยพ้อเคยเห็นลาวว่า
ลาวว่าลาวบ่เคยเห็นอัน
ครับผม
อันสิว่าสิมีน้ำหลายๆ ภาพแบบนี้เลยนี่บ่ เรือมาภาพว่า
แบบนี้คือ
บ่ อู้ นั่นปลาตัวบักใหญ่เลย ปลาหยังครับนั่น ปลาตองบ่ครับนั่น โอ้ ปลาตอง ปลาตอง
เหนียวแท้วะ
ปลาตองก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ นี่มาแล้วครับ ใหญ่ๆ เพิ่นเรียงไว้ให้เบิ่งครับพี่น้องครับ
สลิดเบอร์ สลิดเบอร์ โอ้โห เนี่ย
นี่ สามตัวนี่เนาะ
ไซส์เลย
เป็นตาไป เฮ็ดแดดเดียวทอดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดครับพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตนะครับ คุณผู้ชมครับ
วิถีบรรยากาศ
เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ในการดำรงชีพนะครับ วันนี้อยู่บ้านบัวหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพจ แอดมินเพจอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ มาบ้านบัวหุ่ง ตำบลบัวหุ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ประสานงานเพิ่นนะครับ ได้เอาเรือนะครับ ไปรับกันมา มาเบิ่งนะครับ วิธีการใส่มองนะครับ คุณผู้ชมครับ ท่านต้อมเนาะ แม่นบ่ครับ เพิ่นประสานไปนะครับ พอดีผมข้ามมาแล้วก็จากบ้าน ผมข้ามมาจากบ้านหัวขัวมาบ้านอีหนานะครับ มาบ่ได้เลยประสานงานท่านต้อมนะครับ เพิ่นก็เลยประสานงานให้เรือมารับ สถาพรครับ แม่นครับ แม่นครับ ท่านสถาพรนะครับ เพิ่นประสานงานมาก็เลยได้มาเห็นพอดีครับพี่น้อง บ้านนี้ได้มาเบิ่งเพิ่นกู้มองหาปลานะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ที่หาเบิ่งยากนะครับ คนกรุงเทพฯ กรุงไทยอยู่ต่างประเทศอาจสิบ่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ ทางเพจก็สิเอาขึ้นให้พี่น้องได้รับชมนะครับ คุณผู้ชม เพิ่นเป็นมืออาชีพเลยนะครับ นี่สังเกตเบิ่งนี่ การถอดปลาเพิ่นนี่ปึ๊บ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  ถ้าคนบ่เคยเฮ็ดนี่อาจสิเอาออกจากมองบ่ได้นะครับ พี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ หมูตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลี้ยงไว้ ตัวใหญ่เลี้ยงไว้ นี่ นี่ละ นี่ นี่ เอาละครับพี่น้อง นี่ละ นี่ละ อือหือ
คัดใส่ เลี้ยงใหญ่ๆ คัดใส่
คัดใส่ไว้เพิ่นว่า นี่ครับ สลิดครับพี่น้องครับ สลิด
สลิดเบอร์
สลิดเบอร์เพิ่นว่า สลิดเบอร์เพิ่นว่า โอ้ คักอีหลีพี่น้อง อันหม่องนี้นี่เป็นป่าช้าบ่ครับนี่ ป่าช้าเก่า ป่าช้าเก่าครับ ของบ้านบัวหุ่งนะครับพี่น้อง โอ้ ได้หลาย ได้หลายพี่น้อง
พอได้กิน พอได้กินเลย
อือหือ
เดี๋ยว
สุดยอด สุดยอด นี่แหละครับ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ ในการทำมาหากิน โอ้ เพิ่นเลี้ยงไว้พี่น้องครับ พี่นะครับ อือหือ คักคัก อ่ะ ก็เบิดแหละครับพี่น้อง เบิ่งปลาเลี้ยงกันหลาบสาบเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดเลยนี่แหละครับพี่น้องครับ
ว่ามันเหื่อยแล้ว ว่าติดเครื่อง
อือหือ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ จากแฟนเพจอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ และทางยูทูบ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ